ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิสาบุญอินทร์ค่ะ ตอนนี้ทำฟรีแลนซ์อยู่ค่ะ มาจากชลบุรี วันนี้มาเรียนคอร์ส BB Glow ค่ะ ค่ะ ที่เลือกมาเรียนคอร์ส BB Glow เพราะว่าเห็นว่าตอนนี้มันเป็นกระแสแล้วกำลังมาใหม่ แล้วก็อยากจะศึกษาไว้อะค่ะ ค่ะ ความรู้สึกตอนที่เรียนนะคะ ก็คือไม่ได้ยากแบบที่คิดไว้ แล้วก็ไม่ได้อันตรายแล้วก็น่ากลัวแบบที่เคยอ่านมาผ่านๆนะคะ ตอนทำกับคนจริงก็คือมีครูคอยสอนแบบบอกทีละขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การขัดหน้าสครับหน้าค่ะ อยู่อย่างใกล้ชิดแล้วก็สอนวิธีแบบการนวดหน้าด้วย แล้วก็การวนเข็มอะค่ะ ค่ะ ก็ที่เลือกมาเรียนที่นี่เพราะว่ามีความเชื่อมั่นในสถาบัน เพราะว่าเรียนที่นี่ตั้งแต่คอร์สสักคิ้วแล้วก็คอร์สต่อขนตาค่ะ ค่ะฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจเรียนคอร์ส BB Glow หรือว่าคอร์สสักคิ้วต่างๆนะคะ ก็คือแนะนำที่นี่เลยเพราะว่ามีห้องเรียนแบบแบ่งห้องอย่างชัดเจน แล้วก็คุณครูสอนอย่างละเอียด แล้วก็สอนจนกว่าจะเป็นค่ะ